พี่ดำอ่านแชทยังครับพี่ดำ
อ่านละ
เก่งมาก
ช่าง คันนี้ด่วนๆช่าง
ซ่อมเครื่องใช่ไหมพี่ดำ
ครับ
ช่างกระเป๋า27ครับ
พี่ก๊อต
เป็น2,100
ว่าไง เอาไปเบียร์ เอามาดิ
เองแบงค์คอนเคสแบงค์
จะมีคนขึ้นนาโน2 คนนะพี่เวทไก่จักอะ
ให้มันไปขึ้นเดี๋ยวนี้เลย
ติดเคลือบนะดูเคสไม่ได้นะ ครับ โอเคไม่เห็นละ ไอริสรับได้เลยนะ ช่างกระเป๋า27ครับเป็น2,100ครับ ลูกค้าเซนเซมีคันไหน
ที่เรากาฟิลเข้าแกงให้
จะขาดหลายคนอยู่นะวันนี้
แค่ไหนแค่นั้น
พี่จะเอาไอ้วัดเจมให้เวทขึ้นเหรอ มันไม่ได้มีวัดเจมนะพี่
ไม่มีวัดเจมก็ไม่ต้องขึ้น แค่นั้นเลย ไม่มีวัดเจมก็ปล่อยมันไป เพราะพี่มีเพชรเดียวเอง มันมีตังค์อ่ะ
พี่ขายไม่ได้พี่เพราะว่ามันไม่งั้นเราจะไม่มีซ่อมเกาะกันนะ
มาวินมาแล้ว คุณบังอะครับคุณบังติดอะไรไหมครับ
เอา
ดีก่อนนะ
เหรอคาเฟล สภาครับ
ครับพี่
เอาคนเข้าแกงครับคนนี้
ได้ครับสักครู่นะคะ
ของในตู้มีเยอะเปล่าเพนเกาะเอดีแดง
มีหมดครับ
มีหมดนะกระสุนครบใช่
มีครับมี
ยาวิ่ง
ให้ผมออกวอลเลยไหมพี่
น่าจะมีไม่เยอะอย่าวิ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้คนในแกงเสร็จใช่ครับคนนี้ครับ
คนเข้าแก๊งใช่ไหมครับ โอเคขอเบิกปลาชนนะครับ
กาฟิลทำบูแดงยังมีบูแดงไหม
มีครับมี
โอเค
สแปร์อยู่4-5 อัน
แอดมินไม่ให้แอดวีให้ฝากมาบอกลิซ่าแท็กเข้าพูดคุยเลย ส่วนนั้นพี่ไม่เกี่ยว
พี่ดำ
ว่าไง
พี่บังมาได้ปะรถพี่บังอยู่
ตามเด้อ
พี่ดำขอดูบัตรประชาชนนะครับ
กับผมนะ
ไว้ก่อนมึงถือไว้ก่อน
โอเคเราสักครู่นะครับ
โอเคพี่
เปาเลอร์โอซีอยู่ไหนเปิดประทุนอยู่ไหนรถซีอยู่ไหน
บีเอ็มอยู่กับผมพี่อยู่
เบลเลอร์อยู่อะเบลเลอร์อยู่ไอ้ลม
ตอนนี้
ตามเพื่อนหน่อยตามหน่อยตามเลยใครตามได้ตามเลย
มาแล้วไอ้ลมมาแล้วไอ้ลมมาแล้ว
รู้จักร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าพารากอนใช่ปะ
สีบที่ไอเทอร์คันหนึ่ง
ร้านหรูแล้วครับ
ร้านหรูอะ
รู้ครับ
หมูเอา
วัดคอยสักครู่นะครับ
ครับ รออะไรครับตอนนี้
อะอะไรนะครับพี่ดอก
รออะไรนะรอเอาบัตรใช่ปะบัตรกับ
ใช่ครับ
คอย
ใช่ครับรอบัตรกับวัดคอย
โอเค
ต้องทำอันนี้ทำอะไรเปล่า
อ๋อวัดคอยพี่
อ๋อ
เอาข้าวแกง
แป๊บหนึ่ง ไอ้ก๊อตเปลี่ยนบังออกวอลเลยบังไม่ว่าง เอาใครเข้าแทนดีวะ
ผมไม่ได้ใส่นะตอนผมไม่ได้ใส่
เอาใครเข้าแทนดีวะ
มาทานป่ะพี่เชื่อ
ตามพี่ดำฟังผมนะเดี๋ยวพอใกล้เวลาเราไปหาที่รวมพี่อย่ารวมบ้าน
ไม่รวมบ้านไม่รวมบ้าน
เรื่องแล้วเดี๋ยวค่อยสลับไปเรื่อยเอา
ไอเต้เข้าวอลมาไอเต้เข้าวอลมา ไอเต้อยู่ในวอลอยู่แล้วไอเต้อยู่ในวอล เอาเต้แทนบังไปเลยรถบังไม่ได้อยู่รถบังรถประมูลไม่ได้อยู่ที่มันใช่ปะมาวินเราถืออยู่ใช่ไหม
เต้คิมนะตอนนี้
ผมพี่
ในวอลเหรอพี่
โอเคเอาให้เต้ขับเอาให้เต้ขับเลย
ไอเต้สอนอด่วน
หนึ่ง
ได้ครับ
จะยัง
ยังไม่ได้วัดคอยเลยพี่
ขออนุญาตคนตัว
ตามบ้านใครตามบ้านนี่ได้มั่งอ่ะบ้านหลุยอ่ะ ไอ้ไว้ไอ้หลุยอ่ะ
ไม่ได้เลย
เช็คในตัวนะครับหนึ่งใบแก๊งหนึ่งวัดคอยถูกนะครับ
ถูกต้อง
เป็นงานมัน
โอเคเรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมเป็นแท็กหน้าชื่อครับแล้วก็
เขาเรียก
ไว้กับ
ไอเบแก๊งพี่ให้ไปขึ้นในนี่แล้วไอ้สองคนนะไอ้เวทกายจักรจี้นะ
หลุยลาพี่วันนี้
วัดเจมใครมาไม่รู้
ไว้กับหลุยลาสองคน ลาไว้ได้ทั้งหมด5คนพี่
ยังต้องเปลี่ยนไหวออกวอก่อนปะ
คือถ้าตามพี่วายก็เหมือนจะไม่ไหวพี่ถ้าตามก็คือตามได้แค่เอ็นดูมา1 ทุ่ม
ไอ้วายมันป่วยเข้าโรงพยาบาล
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรแค่ไหนแค่นั้น
ดู
ฮัลโหล
ชวนพาคนที่เข้าแก๊งเมื่อกี้กลับมาแป๊บหนึ่งได้ไหมครับกลับมาที่สภา
ทำไมครับมีอะไร
อ๋อพอดีใส่นามสกุลไม่ครบอะครับจะเช็คบัตรของคนที่เข้าเฉย
ใส่นามสกุลไม่ครบ เดี๋ยวทีหลังได้ไหมครับสภามันเวลาไม่ทัน
อ่ะพี่ดำอยู่ที่บ้านหรือเปล่าตอนนี้เดี๋ยวไปหาที่บ้านก็ได้
ไปรอที่บ้านก็ได้ครับ
พี่มาวินมีรถใช้ป่ะน่ะ
ได้ครับได้
มีมึง
โอเค
มาสอนอเลย
กำลังไปถึงตึกลุงละ
นะซื้อบัตรด้วยนะ
ซื้อบัตรด้วยใช่ปะ
ปืนมาแล้ว
ทอโซ่20 40
เต้แทนคุณบัง ยังไม่มีใครแทนเชือกกะไว้นะครับก็
กางเกง18สี1ไอเชือกไปไหนไม่ทันเหรอ
ไม่แน่ใจครับ
แขนหนึ่งว่ะพี่
ยังไม่เห็นเลย
แขนเหรอแขน4ขอบคุณ โป๊ปี้ครับ
ต้องเอาเซโต้ขึ้นมาเล่นแทนก่อนป่ะถ้าอย่างนี้
เอา กัดจังกับทีเล็กเข้ามา รู้ใช่ไหมบ้านอยู่ไหน
ดิมเลครับพี่
เออฝั่งนู้นอะดอกไม้แดงดอกไม้ขาวด่วนๆเดี๋ยวกำลังพากัดจังไปบ้าน
พี่เอาใครเข้าวอนะ
กัดจังทีเล็ก
กัจจังทีเล็กมันมีรถ exclusive หรือเปล่า
น่ามีนะ
ผมมีถ้ามันไม่มีอ่ะของพี่ก๊อตอยู่กับผมเนี่ย
อีกคันอยู่ที่นี่นะไอ้เต้อีกคันอะ อยู่ที่ไอ้แพทริกนะ
สิบกันใช่ไหมคือ มันเหลือพี่ไม่งั้นผมจะถือ2 คันนะทางนั้นอ่ะ
ก็เดี๋ยวเอาให้คนที่วอลที่มันไม่มี exclusive
ใช่
ไปเทพมึงไปรอสอนอเลยมึงไปรอสอนอเลย รถสี่ใครถือครับ ให้มันว่างอีกมันจะมี
รถสี่
สี่พี่ก็ถือปะ
รถสี่ให้ไอ้กาจังถือไปก็ได้ ประมูลอ่ะ แล้วประมูลเหลืออีกวะประมูลเหลืออีกให้ทีเล็กถือไป
ไม่เหลือแล้วพี่ประมูลในคันคือหอยเต้
โอเค
คันที่บังอะ
โอเคโอเค
ทีเล็กมันมี exclusive ไปแล้วพี่
โอเค
จังลาครับพี่
กัดลานะ
กัดลาเหรอ
อะไรอีก
กัดจังลาครับพี่ใช่
ที่ลา
ไอ้กัดลาก็ถ้าไอ้กัดลา ถ้าไอ้กัดลาเหรอ ใครดีวะใครดีวะก่อนถ้าไอ้กัดลา เออผิดบ้านเฉยเลย ถึงเร็วไปหน่อย ใช่กัดลาเหรอกัดลาเอาเซโต้มาก็ได้
ไอ้
ไม่
สอนอยัง
ไอเอา
ซื้อแบบแล้วพี่สอน
ก็เอาซาวิไอเอาไอ้นี่เข้ามาเลยเอาไอ้กาฟิลเข้ามาเลยเอาไอ้กาฟิลขึ้นบอลมาเลย มันอยู่บ้านนะกุญแจบ้านมันด้วย
เอ้ยมึงเตือนเพื่อนด้วยเช็คบูกันให้เรียบร้อย
รอนี่
เช็คบู
ถ้างั้นให้ไอ้ทีเล็กให้ทีเล็กถือรถสี่ไหมคุณก๊อต
เออทีเล็กถือรถสี่ไป
ทีเล็ก
มาทีเล็ก ทีเล็ก
ชี้อย่างนั้นคืออะไรอ่ะลูกรักพี่ไม่ใช่หรอ
ลูกรักกูเอง
ทีเล็กทีเล็กอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วลุง
มันเริ่มกี่โมงนะตีกี่โมงนะ
โอเคโอเคงั้น
32ครับพี่ดำพี่
ผมมาไอ้นี่รับของที่พี่หาที่รวมได้เลยนะพี่มันเปิดเร็วอ่ะเซิร์ฟอ่ะมันตีได้32ป่ะ
พี่ดำ
ไม่ผิดอ่ะ
พี่ดำ
หมอแป๊บนึงหมอแป๊บนึง
ไอ เดี๋ยวก็ต้องมาปรับบอลที่บ้านเดี๋ยวรอที่บ้านได้อีกแป๊บนึงว่าไง
ผมนั่งคู่กับพี่ฟาวอ่ะแล้วพี่
เพราะผมรับเอดีแดง
มันนั่งคู่กับกาฟิลเลยเนี่ยนั่งกับกาฟิลเลย
อยู่
สมาชิกใหม่ค่อยว่ากัน แค่ไหนแค่นั้นไปก่อนเรามีประมาณ33
ไอ้เจ๊คอยเจ๊
เต็มที่ได้เท่านี้33
พี่แพท
ว่าไงเธอ
ในคอมเสร็จยัง
ที่บ้านได้หน่อยดิใครจะถือ EX 1เปล่ามันว่างหนึ่งคันนะ
EX 1ว่างหนึ่งคัน EX 1ว่างหนึ่งคันใครถือเร็ว
ไม่ถ้าไม่มีใครเดี๋ยวผมก็ได้เอ้ยแต่ผมไปกับพี่บาง
ไอ้บางไม่อยู่วันนี้
ถ้าไม่มีใคร
พี่บางไม่อยู่
กลับบ้านเลย
งั้นเดี๋ยวผมก็ได้พี่
ไอเดี๋ยวไอ้กวินไปเอาเดี๋ยวกวินไปเอา
โอเคโอเคโอเคบอกกวินไม่ต้องเดี๋ยวผมโทรคุยกับมันเอง
พี่บอกให้มันไปสอนอแล้วพี่บอกให้มันไปสอนอแล้ว
ไอ้กวินไอ้กวินไอ้กวินมึงโทรคุยกับไอ้มึงไปวอโซนพี่เต้ไปวอโซนใกล้กว่าพี่อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวโทรบอกกวินเดี๋ยวกูบอกกวินให้
เออไม่ไอ้กวินมันอยู่บ้าน
สอนอซาเวียแม่งเทรดรถกันบึ้มล่ำเลย
สอนอซาเวียมันเทรดรถกันไอ้กวินมึงไปวอโซนกวิน
เต้เต้เต้เอาไปด้วยเต้
เป็นสัก11
ขึ้นนาโนยังไอเวท
เป็น11ก็22
ขึ้นแล้วเหรอ
แม่งงอมอ่ะผมกดเงินออกมาน้ำตาไหลอ่ะไม่เคยฟาร์มได้เยอะขนาดนี้
22 22
ไอ้แพทที่ พี่เต้มึงไปนี่ใช่ปะเดี๋ยวผมเอาแพทริกเป็นรถผมนะถ้างั้นนะพี่อยู่ในวอลเคปะรถผมจะมีแค่สองคน
มีนี่เฟิร์ส
พี่สลับรู้เรื่องตามนั้น
เฟิร์สกูถือเอ็กเฟิร์ส
ไอ้แพทริกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ถือเอ็กถือเอ็กกูถือเอ็ก
เอามึงถือเอ็กเหรอเคไอ้แพทริกถือเอ็กอีก เอ้ยใครไม่มีเอ็กนั่งรถสี่กูได้ รถลงรถคนที่ลงไฟนะ
เออกู
คนลงไฟเหรอ
เออ
กูนั่งกับวอเอากูไปนั่งไหม
มึงลงไฟแล้วมึงนั่งไง
ลงไฟดิกูต้องลง
ของผมมันเซตหนึ่งอ่ะแต่ผมไปไกลเหนือไอ้เหนือมันเซตหลัก
กูไม่ได้เล่นกลางไฟนะ
มึงรีบเคลียร์คู่นะให้เรียบร้อย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันลงไฟมันรู้ตำแหน่งกันอยู่แล้ว
รีบเคลียร์คู่นั้นให้เรียบร้อยเพราะว่าเขากำลังกัน
30 30 85
ครับว่าไงครับสภา
โอเค
ใช่รถอีกสอง
เบิกกระสุนกับยาวิ่งได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวตามนะครับแป๊บนึงครับ
กระเป๋า
กาฟิลอยู่ตรงไหนครับ
213ครับพี่
ตรงนี้ครับชูมืออยู่
ก๊อตพี่ว่ายังไงก็ไปรวมที่อื่นไม่ทันเพราะว่ามันกระทันหันมากแล้วยังไม่ได้เซ็ตของไม่อะไรเลย เลขอะไรเถอะ
213ครับ
ที่มีก่อนได้มั้งพี่ถ้าที่มีก่อนได้
ถูกไหมครับ โอเคขอบคุณครับ
พี่ดาวครับผมเบิกยาวิ่งเลยครับกระเป๋า106ครับ
แป๊บนึงทีละนิดก่อนเดี๋ยวค่อย
กระสุนด้วยนะพี่
เธอเลข
213ครับ
ให้นั่งรถสี่กับกูเยสองไปยืนบนรถเลย
เออเลข
202
รถที่ลงไฟเท่านั้น
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยโหลเพื่อน
ยาวิ่งเลยครับพี่397
ไฟละ5นะพี่
เออ
โหล
ว่าไงเรียกกูไปเนี่ย
ปอบหน่อยเพื่อน
ใครมีนาโนอย่าลืมปัดนาโนนะ
เออ
เช็คตัวบั๊กก่อนปัดด้วยนะ
เช็คตัวบั๊กก่อนปัดแล้วก็ค่อยปัด
รู้สึก
รถมาทิ้งก่อน
รู้สึก
ไม่ครับสภา
EMP ไม่เซ็ตนะ EMP ไม่เซ็ตไม่ใช่
พี่โอเค
ไม่ใช่ยังไม่ใช่
พี่ดำ
เออว่าไง
คุยไอ้เหี้ยเชี่ยชานมดิแม่งงอม
ไม่งอมต้องงอมชานมไม่ต้องงอมเหี้ยเรื่องเล็กน้อยเหี้ยไร้สาระกูบอกให้มึงยิงถังระเบิดใส่เขาใน airdrop อะ
ไม่ได้ตั้งใจอะพี่
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมันอยู่ที่เจตนาเขากูบอก
มึงจะงอมหาพ่อมึงเหรอสั่ง
เออ
ไม่ต้องงอมหรอกไอ้เหี้ยเรื่องแค่นี้เอง
จริง
จริงเว้ยเขายื่นครอบครัวเรามาครอบครัวเราก็เล่น
เล็กน้อยไม่ได้งอม เดี๋ยวมาต่อ
ชิวสมาชิกใหม่
น้องเรามีของไหมน่ะพี่
เอากุญแจบ้านเอาจากใครอ่ะ
มีมันเซ็ตอยู่
พูดกับมึง
ก่อนจะถึงบ้านยัง
ถูกแก๊งด้วย
กำลังจะไปพี่
รอก่อนก่อน
คนนี้ชื่ออะไรนะพี่
กาฟิลสมาชิกใหม่
โอ้พี่ในวอ
ไหนคนไหนคนไหน
เดี๋ยว
สวัสดีครับอายุเท่าไหร่
ไอ้กาฟิลไอ้กาไอ้กาฟิลมึงพิมพ์ไอ้นี่ดิมึงพิมพ์เบอร์โทรลงในดักแชทดิบอกเพื่อนเมมดิ
29ครับ พิมพ์แล้วพิมพ์แล้วพิมพ์แล้วฮะ
เฮ้ยเมมเบอร์กาฟิลดักแชทดิเมมเบอร์
เขียนชื่อมาใน message
เมมเบอร์กาฟิลดักแชท
จัดการให้หน่อยพี่เรื่อง EMP แป๊บนึงผมกำลังขับรถ
ไม่ EMP ยังไม่เซ็ตไปได้ยังไม่เซ็ตเซ็ตไปก็เท่านั้น
รู้เรื่องแต่เราต้องซื้อเพิ่มหรือเปล่าพี่
ไม่พี่ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
ขออีกที
ถ้าพี่เล่นผมจะได้
ก่อนพี่รถจะนั่งคู่นั่งเดี่ยวดีพี่ว่าไง
เดี๋ยว
นี่เหรอมึงนั่งเดี่ยวไปก่อนได้ไหมวันเนี้ย
ใช่
ได้โอเครู้เรื่อง เอ้รถมึงเบิกนั่งเดี่ยวให้หมดเลยทุกคนฟังคำสั่งกูแค่นั้น
ขาดลับวายร้ายกัจจังหลุยไว้บัง
ได้ยินใช่ไหมตรงนี้
ชื่อ
กำลังเข้าพี่
ใครอีกวะขาดใครอีกวะ
เขียน
เราขาดประมาณ7-8 คนอ่ะเรามีประมาณ30 32อ่ะ
โอเคจะไม่หมด
หรอมีช่างนะเว้ยใครจะเคลือบรถอะไรมึงเคลือบนะเว้ย
ช่างครับเคลือบ EX2 หน่อยครับ
คนใหม่ คนไหนคือคนเข้าใหม่
ทำพี่เบิกกระสุนหน่อยได้ไหมพี่
ได้มา
เอ็กซ์คลูซีฟวันนี้ล็อกครับ
รถตั้งเดี่ยวทุกคน
6ครับ
กระเป๋า219ครับพี่
ครับครับ
พี่นามสกุลอูซี่เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่เจอริวเวส
เอ้ยมึงรู้เรื่องกันใช่ไหมเนี่ยเรื่องรถอ่ะคุยเล่นกันอ่ะ
รถนั่งคนเดียวรถนั่งคนเดียว
โดนแทงด้วยตอนไปคุยท้องไม่รู้ธรรมดา
เฮ้ย
ทำเขาทำอะไรกับเราได้
ชิบหายแล้วแล้วรถ
มีผู้หญิงนะให้รถกูไปคู่ป่ะ
รถกูเพิ่งเทรดไปให้อันนี้
275อะไรนะ
มีคนยืมไป
จูนั่งกูเลยนั่งกูเลยไม่เป็นไร
กำลังกลับมา
เราเลยรถ
เปิด
ใครพร้อมแล้วไปขึ้นรถใครพร้อมแล้วไปขึ้นรถเลยเร็ว
พี่ก่อนนาโนผมเหลือตัวทีอ่ะ
ซ่อมตัวทีเหรอ
รถตีพี่ใคร
เอ้ยยังเดี๋ยวให้ซ่อมก็ได้
ช่างครับซ่อมบอลเลยนะ
อยู่สี่ครับ
เอารถ
เฮ้ยเฮียปึ้งตะโกนดิใครพร้อมแล้วไปขึ้นรถไม่ต้องยืนเฉยๆอ่ะ
นั่งไม่ถ้ามันไม่มีรถก็ให้นั่งไปด้วยกันแค่นั้นแหละ
ใครพร้อมแล้วไปขึ้นรถใครพร้อมแล้วไปขึ้นรถ
เร็ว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 พร้อมแล้วขึ้นรถพูดให้มันรู้เรื่องหน่อย
ทำไรอองเกต
เวลามีไม่เยอะ
เกตมาเกต
เกตฮัลโหลเกตเมอร์เกตเมอร์
ไอ้กาฟิลไหนกาฟิลอ่ะ
กาแฟอยู่หน้าตู้เนี่ยหน้าพี่เนี่ย
ไอ้กาฟิลขึ้นมากุญแจบ้านดิซัด
ขึ้นไปกุญแจบ้านขึ้นไปกุญแจบ้านนี่ทางไหนข้างบนเหรอ
ฟิลไหนฟิล
พี่ดำผมมีแค่ตีแปดนั่งกับเพื่อนได้ปะ
เออนั่งเฮียนั่งเบอร์ตอนเนี้ย
เจไม่ได้แจ็ค
กาฟิลอยู่นี่กาฟิลนี่ทางนี้ทางนี้
ตีได้32อ่ะเพราะว่าประกาศได้มันใช้เวลา1 ชั่วโมงเท่ากับว่า6:32ตีได้
78
ผมจะให้มันออกจากบ้านบอกให้ออกจากบ้านตอนนี้นะให้มันเซ็ตหน้าบ้านมันจะได้ดูคนที่ไม่พอ
เฮ้ยใครไม่ปัดนาโนปัดนาโนเอาวอเข้าวอเร็วเข้าวอ
ใครที่มันขึ้นรถแล้วอ่ะ
ตัวบักด้วยนะ
อันนี้นะมึงฟังกูทีเดียวนะกูจะพูดทีเดียวนะมึงเช็คตัวบักกันให้เรียบร้อยแล้วใครที่มีนาโนมึงปัดนาโนส่วนใครที่พร้อมแล้วมึงไปจอดรถหน้าบ้านขอไวๆ
พี่ดำพี่
ทีเล็กทีเล็กไป
โพลิติคอลเบสนี่เอาไว้ไหนอะพี่
เก็บไว้ไม่รู้ว่ะ
รถเปิดนั่งเดียว
คืออะไรไม่รู้เลยไปในตู้เลยเก็บไว้เลย
รถนั่งกับเพื่อน
เร็วเร็วเร็ว
ได้ได้ได้แค่รอก่อน
เออเจ๊ก
ไอ้เปิร์ดพาเพื่อนไปสนามบินล่างใครพร้อมแล้วขับไปสนามบินล่างใครพร้อมแล้วขับไปสนามบินล่างใครพร้อมขับไปสนามบินล่าง
เดี๋ยวซ่อมที่แปดเสร็จไปเก็บเข้า
ลิต้าดาแชทลิต้าดาแชทให้หน่อยลิต้าดาแชทให้หน่อยว่าใครพร้อมแล้วไปสนามบินล่างโหลตรงเนี้ยใครพร้อมลงไปสนามบินล่างรีบ
เกสไปกับเพื่อนเร็วๆดูด่วนใครพร้อมแล้วขึ้นรถไปเลยกาฟิลขึ้นรถ
เข้าวอเข้าวอเข้าวอไอฟิวเข้าวอไอฟิวเข้าวอไอฟิว
กาฟิลเข้าวอกาฟิลเข้าวอ
ที่บ้านคนนึง
ไอฟิวเข้าวอไอฟิว
ทีเล็กเข้าวอทีเล็ก
มาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมา
จะไปทางไหนพี่วันนี้
ไอ้น็อตไอ้เกตมาซ้ำให้
ทีเล็กอะทีเล็กอะทีเล็กเข้าวอเปล่า
เข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
โอเคครบยัง3 6 7 8 3 6 7ขาดใครคนหนึ่งไว้ไอ้เหี้ยในวออะ
300ด้วยครับช่าง
ไอ้ที่บ้านเร็วๆหน่อยเว้ย
ไอฟิวทำไมไม่ใส่แท็กแก๊ง
ไม่มันไม่ทันมันเพิ่งเข้าลีนี้ไม่เป็นไร
ถามแล้วใช่ไหมพี่อันนี้ถามแล้วใช่ไหม
โทษไม่ใช่โทษพี่ยามพี่
ไม่เป็นไร
แล้วใช่ไหม
ก็โดนปรับไปเหี้ยเล็กน้อยช่างแม่งไปใครพร้อมแล้วเจอสนามบินล่าง
เอ๊ะไป
เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน
นั่งเดี๋ยวไปก่อนนั่งเดี๋ยวไปก่อน
พี่กอล์ฟไปคันไหนพี่วันนี้
เฮ้ยไอ้บาวเลอร์ OC ใครขับวะสรุปเนี่ยไอ้เหี้ยมึงโอนให้ใครวะ
ทำไมจอดทิ้งไว้
ผมไงผม
โอเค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 
เอาไหมเอาไหมพี่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ขับวิชั่นแล้วไอ้เหี้ยกวินไปไหนไม่มาอีกไปเลยใครพร้อมไปสนามบินล่างไปเลยใครพร้อมไปสนามบินล่างเอาเลยไปเลย
ตีได้นะ2 ทีตีได้นะเร็วๆนะบอกแล้วนะ
เจอกันไหนเปิด
สนามบินล่างสนามบินล่างในวอ
ทางเดี๋ยวซ่อมเครื่องเบลเลอร์
ให้เพื่อนนายเช็ดไว้ให้แล้วเรียบร้อยสนามบินล่างรถเบิกนั่งเดี่ยวกันล่าสุดตอนนี้ อาเซียนตีกลุ่มใหญ่อยู่หน้าบ้านนะเขาได้ตีไล่เลี่ยเรา